สวัสดีครับ อ่า วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนการเปิดภาพถ่ายแบบ Smart Object นะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงข้อดีของมันกันก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงต้องเปิดแบบ Smart Object นะครับ ก็คือข้อดีสำหรับการเปิดไฟล์แบบ อ่า Smart Object นั่นคือเราสามารถ อ่า ลดย่อขนาดภาพที่มี อ่า ความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็สามารถแต่งภาพได้หลากหลายตามต้องการนะครับ อ่า แล้วก็วิธีการเปิดนะครับ ก็ไปที่ ไฟล์ครับ อ่า จากนั้นเลือก Open as Smart Object นะครับ ก็ แล้วก็เลือกภาพนะครับที่เราต้องการครับ ครับ อ่า พอเปิดแล้วเนี่ย อ่า ผลลัพธ์ที่ อ่า เราจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนะครับ ข้อดีของ Smart Object คือเราสามารถ ย่อขยายภาพโดยไม่แตกนะครับ อ่า ก็ ประมาณนี้ครับผม อ่า ก็ลองไปทำดูนะครับ อ่า พบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ